แบบฝึกหัดบทที่ หก เรื่องเส้นขนานชั้นป ห้า นะคะ แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่ง หน้า สามสิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ วัดและบอกขนาด พร้อมระบุชนิดของมุม ข้อ หนึ่ง นะคะ มีรูปมาให้นะคะ ให้นักเรียนวัดขนาดของมุมทั้ง สี่ มุมนะคะ มุมแรกค่ะ ขนาดของมุม เอ บี ซี นะคะ มุม เอ บี ซี อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนใช้ protractor ในการวัดขนาดของมุมนะคะ ครูวัดออกมาแล้วนะคะ ขนาดของมุม เอ บี ซี คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ต่อไปค่ะ บอกชนิดของมุมนะคะ มุม เอ บี ซี มีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ซึ่งมีค่ามากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม เอ บี ซี เป็นมุมป้านนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่สอง มุม บี ซี ดี มุม บี ซี ดี คือมุมนี้นะคะ ใช้ protractor ในการวัดขนาดของมุม ครูวัดมาแล้วนะคะ ขนาดของมุม บี ซี ดี คือ สี่สิบ องศา สี่สิบ มีค่าน้อยกว่า เก้าสิบ องศา แต่มากกว่า ศูนย์ องศานะคะ ดังนั้นมุม บี ซี ดี เป็นมุมแหลม ต่อไปค่ะ ขนาดของมุม ดี เอ บี มุม ดี เอ บี คือมุมนี้นะคะ ใช้ protractor ในการวัดขนาดของมุม ได้เท่ากับ สี่สิบ องศา เท่ากับขนาดของมุม บี ซี ดี ดังนั้นมุม ดี เอ บี เป็นมุมแหลม ต่อไปมุมที่สี่นะคะ ขนาดของมุม ซี ดี เอ มุม ซี ดี เอ คือมุมนี้นะคะ ใช้ protractor วัดขนาดออกมาแล้ว ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เท่ากับมุม เอ บี ซี นะคะ ดังนั้นมุม ซี ดี เอ เป็นมุมป้าน ต่อไปข้อที่สองนะคะ มีรูปมาให้เช่นกันค่ะ ให้นักเรียนหาขนาดของมุมและบอกชนิดของมุมนะคะ มุมแรกค่ะ มุม ซี เอ ดี มุม ซี เอ ดี คือมุมนี้นะคะ ใช้ protractor ในการวัดขนาดของมุม ได้เท่ากับ หกสิบ องศา หกสิบ องศา มีค่ามากกว่า ศูนย์ องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา ดังนั้นมุม ซี เอ ดี เป็นมุมแหลมนะคะ มุมที่สองนะคะ ขนาดของมุม ซี ดี เอช มุม ซี ดี เอช คือมุมนี้นะคะ ใช้ protractor วัดขนาดของมุมได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา มีค่ามากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม ซี ดี เอช เป็นมุมป้าน ต่อไปค่ะ มุมที่สามนะคะ ขนาดของมุม บี ซี จี มุม บี ซี จี คือมุมนี้นะคะ ใช้ protractor วัดขนาดของมุมได้เท่ากับ เก้าสิบ องศา มุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา คือมุมฉาก ต่อไปค่ะ มุม ดี เอช จี มุม ดี เอช จี คือมุมนี้นะคะ วัดขนาดของมุมได้เท่ากับ สามสิบ องศา สามสิบ องศามีค่ามากกว่า ศูนย์ องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา ดังนั้นมุม ดี เอช จี เป็นมุมแหลม ต่อไปนะคะ ขนาดของมุม ซี จี เอช มุม ซี จี เอช คือมุมนี้นะคะ วัดขนาดของมุมได้เท่ากับ เก้าสิบ องศา เป็นมุมฉาก และสุดท้ายนะคะ ขนาดของมุม ดี เอช ไอ มุม ดี เอช ไอ คือมุมนี้ค่ะ วัดขนาดของมุมได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมป้านนะคะ